สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่น เอ้ย จะมาสอนการสร้างจรวดนะฮะ เดี๋ยวก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ รอแป๊บครับ อ่า มาแล้ว อ่า โอ้ โทษทีฮะ ก็มีอุปกรณ์ดังนี้นะฮะ อันแรกก็คือ redstone แล้วก็ cut out อะไรเนี่ยฮะ คล้ายๆ cut out บ้านผม หรือว่าใครจะใช้สวิตช์ที่กดนี้ก็ได้ ผมใช้สวิตช์นะฮะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ ที เอ็น ที นะฮะ อ่า มาฮะ ขั้นตอนแรกแบบหาที่มอมอก่อน อ่า อันนี้จรวดผมไม่เป็นไร ดูนี่ดีกว่า ทำไม ขั้นตอนแรกนะฮะ ขุด อย่างนี้นะฮะ ปึ๊บ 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 เรียบร้อยนะฮะ เป็นอย่างนี้ อ่า ขุดห้าช่อง เป็นรูปบวกอาจจะมืดละ ช่างมันฮะ แล้วก็วางบล็อกไว้ตรงไหนก็ได้ฮะ ได้ อย่างนี้ก็ได้ฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ฮะ ขั้นตอนต่อไปนะฮะ ก็วาง redstone วางไว้รอบๆนะฮะ ปึ๊บ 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 เสียงสีออก ต่อไปนะฮะ เอาผมลืมบอก เตรียม เตรียม เตรียมน้ำมาด้วยฮะ น้ำ นี่ฮะ โอ้ยยุง วางไว้ตรงกลางนะฮะ แล้วก็เอา เดี๋ยวก่อนฮะ เอานี้ติดไว้ ปึ๊บ ลองกดดู ติด โอเคนะฮะ แล้วก็ ที เอ็น ที เอาไว้ จึ๊บ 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 เรียบร้อยฮะ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนสุดท้ายหายนะฮะ ก็ลงไป กด จึ๊ก พร้อม บิน ตุ้ม โอ้ เรียบร้อยฮะ จรวด เมื่อกี้ เออ ไม่ตายฮะ ผมทำทีไร ตายทุกที สเกาะอึดมากฮะ ก็หมดสวรรค์ฮะ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ